คืออย่างสุนัขที่มีแรงขับต่ำๆเนี่ย เขาก็จะขี้เกียจแบบไม่ค่อยอยากจะทำกิจกรรมอะไรมีชีวิตปกติคือการกินกับนอน เราจะพาออกไปข้างนอกก็จะไม่ค่อยอยากทำอะไรแต่สุนัขกลุ่มพวกนี้เลี้ยงง่ายแต่ถ้าจะพามาฝึกเนี่ยเขาจะเรียนรู้ได้ช้า ก็จะต้องกระตุ้นพยายามกระตุ้นเขาให้เขาทำกิจกรรมนั้นๆ เขาอาจจะเรียนรู้ได้อาจจะเรียนได้สักพักหนึ่งก็ทิ้งตัวแล้วไม่เอาแล้วก็ต้องมีวิธีการกระตุ้นให้เขาอยากจะทำกิจกรรมนั้นๆให้มีแรงขับ ช่วยในการฝึกอะไรพวกนี้ครับ ส่วนสุนัขระดับปานกลางเป็นเป็นระดับที่เหมาะสำหรับการเรียนมากที่สุดคือเขาพร้อมที่จะรับรู้เงื่อนไขหรือไม่ค่อยต่อต้านในเงื่อนไขเท่าไหร่ อย่างสุนัขที่มีแรงขับสูงๆอย่างพวกนี้เขาจะ ไวต่อต่อสิ่งเร้ามาก เวลาเราพาออกไปทำกิจกรรมเขาก็จะไว เวลาจูงเดินอาจจะลากเราไปทางซ้ายทางขวาอะไรพวกนี้ครับพวกนี้จะต้องคนคุมสุนัขจะต้องเข้าใจเข้าใจ สุนัขในแต่ละกลุ่มให้ให้ ให้มีความเข้าใจเพราะไม่งั้นน่ะเราจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมสุนัขของเราเนี่ย กับสุนัขคนอื่นเนี่ยไม่เห็นเหมือนกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาออกไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้าน แรงขับสูงๆคือที่แบบว่าติดตามไล่ล่าของเล่นสนใจทุกสิ่งอย่างเวลาเห็นสิ่งเร้าเห็นสุนัขด้วยกันเห็น ถ้าเป็นลูกหมาตัวเล็กๆก็อาจจะแบบสนใจผ้าสนใจลูกบอลติดตามไม่ลดละเลยครับก็คือวิ่งเข้าหาอย่างเดียวไม่มีการหยุดสงสังเกตสังกาอะไรเลยก็คือวิ่ง วิ่งไล่ล่าอย่างเดียว ปานกลางก็คือเขาจะมีการสนใจบ้างแล้วก็หยุดหยุดนั่งมองบ้างอะไรพวกนี้ครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือที่ไม่สนใจอะไรเลย ไม่สนใจที่จะไล่ล่าหรือมีแรงขับอะไรก็ไม่ไม่ติดตามอะไรเลย